หาเงินหนีเหรอ ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว ตำรวจกำลังล่าตัวนายนายหนีไม่รอดหรอก
ฉันไม่รู้ว่านายพูดอะไร
อย่าปฏิเสธอีก ในข้าหงโกต้งฉันมีหลักฐานมัดตัวนายนายหนีความผิดไม่รอดบอกความจริงมาเถอะ ว่าเขาเนี่ยซื้อตัวนายไปเท่าไหร่
ฉันเปล่านะไม่เกี่ยวกับฉันเลย เฮ้ย
เฉย
เฮ้ย ไป
วิ่งซิ นายไม่รอดแล้ว
นายอย่าบีบฉันนะอย่าบีบฉันได้ไหม ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะตายให้ดูคอยดูนะ
โดดซิ นายตาขาวมาทั้งชีวิต ฉันไม่เชื่อว่านายกล้าโดดโดดซิ
ได้
ถ้านายโดด ฉันจะโดดด้วย ฉันผิดหวังในตัวนายมาก นายสอบเป็นตำรวจเพื่ออะไร ตอนฆ่าสองคนนั้นตายนายคิดอะไรอยู่
เรื่องทั้งหมดไม่ได้เป็นอย่างที่นายคิดหรอกนะ พวกเราเป็นเพื่อนรักกันนะฟันนี่เชื่อฉันสิเชื่อฉันหน่อย
ห้ามเรียกฟันนี่เรียกผู้หมวด ฉันเป็นตำรวจมีหน้าที่จับคนร้าย ฉันเคยบอกแล้ว ถ้านายทำผิดฉันไม่ใจอ่อนแน่ ถ้าไม่โดดลงไป ก็ตามฉันกลับโรงพัก
言。打善惡計算，可會判決情與義？忘掉掉。